ถึงมนุษย์สายทุ่มเททั้งหลายนะครับถ้ารู้ว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนมาตั้งนานแล้วและก็ไม่มีอะไรให้พัฒนาความสัมพันธ์สักทีเนี่ยก็ควรเดินออกมานะมันเหมือนกับเป็นวงจรอุบาทอะเหมือนอยากจะไปแต่ก็ไปไม่ได้เพราะเขายังทำดีกับเราอยู่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราคิดไปเองทั้งนั้นครับไม่มีเราเขาอยู่ได้นะจ๊ะแต่เราต่างหากครับที่ไม่ยอมไปสักทีไม่ยอมปล่อยตัวเองไปเริ่มต้นใหม่ไม่ยอมปล่อยตัวเองไปเจอความรักที่ดีสักทีสนใจแต่ความต้องการของอีกฝ่ายทำให้ในสิ่งที่เขาต้องการสารพัดอย่างบ้าๆๆๆและก็คิดว่าการที่เราทำให้คนที่เราชอบกันทำให้คนที่เรารักเนี่ยแม่งคือความสุขอยู่อย่างหนึ่งแต่รู้อะไรไหมครับไอการเป็นผู้ให้อยู่ตลอดเนี่ยแหละมักจะถูกโดนเอาเปรียบในความสัมพันธ์เสมอสถานะเนี่ยแม่งก็เหมือนกับทาสความรักนั่นแหละที่เขาไม่ได้รักเราความไร้กาจของความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยคืออีกฝ่ายหนึ่งอะแม่งจะได้เปรียบและจะปล่อยแบบเบอร์เบอร์คือปล่อยชิลไปเลยอ่ะคือมันปล่อยไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวสักวันเนี่ยแม่งก็จะ fade ตัวหายไปอย่างธรรมชาติแล้วก็เหนื่อยไปเองถ้าเจอความสัมพันธ์แบบมามาหายหายหยอดหยอดหรือแบบมองไม่เห็นอนาคตอะไรแบบเนี้ยแนะนำว่าให้ปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละอย่าไปยุ่งถอยได้ก็ถอยเพราะยังไงถ้าคบไปเนี่ยหรือทุ่มไปเนี่ยเสียเวลาเปล่าครับเพราะเขาเนี่ยแค่รักตัวเองและเห็นแก่ตัวเขาไม่ได้อยากมีเราในชีวิตด้วยซ้ำครับเขาแค่ happy ที่มีคนมาทำดีกับเขาก็แค่นั้นเองครับเราอาจจะได้เป็นแค่คนดีที่เขาไม่เคยรักเลยก็ได้